ครับ เดินลุยเข้ามาตีข้างในเลยนะครับ โอ้โห หลุด ใส่เบ็ดไม่คม เฮ้ย ตัวเล็กกัด โอ้โธ่ เอาขวัญเทศดิ ครับสายรับแขกนี่ กัดแม่น กัดแม่น กัดเต็ม ตัวใหญ่ๆกัดไม่เต็ม ไป ลงไปแล้ว